คือกูไม่ต้องถามคำถามก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่กูมึงถามกูไม่ได้
เอ้า แต่ก็แบบปะ
ลูกค้างง
อ่าพูดมาพูดมาเป็น
มึงอ่ะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นคนที่มีจิตอกวารี
เออ ผิดละกูเห็นแก่ตัว
จริง
มึงมองมึงมองโลกในแง่ดี
ผิดละ
มึงเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือจะแบบว่าให้อภัยผู้อื่นเสมอให้โอกาสผู้อื่นเสมอแล้วก็แบบไม่ค่อยคิดพยาบาทกับใคร
รู้ได้ไงกูเกลียดมึง
แล้วก็จะ สัตว์นี้ทีนเป็นเกษตรอีเกษตร
เกษตรอะไรกูไม่ชอบปลูกผัก
เกษตรมันเป็นอารมณ์ประมาณแบบพื้นฐานครอบครัวเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยคือครอบครัวมึงอ่ะ
เป็นเกษตรกรเหรอ
ค่อนข้างที่จะแบบมีอ่ะคือไม่ไม่ได้ยากจนเนอะ
ก็คือพ่อกูเป็นเกษตรกร
เขาบอกว่าถ้ามีดวงอาทิตย์เป็นเกษตรหมายถึง หมายถึงว่าคุณอ่ะจะเป็นอยู่แบบอยู่ในครอบครัวที่แบบมีคนในครอบครัวรับอาชีพข้าราชการ
ไม่ถึงอะไร เฮ้ยตรงเกินอันนี้อันนี้อันนี้ไม่นะกูว่าอันนี้ไม่ตรงอันนี้
อะไรก็ตาม
insight กู ไปรู้พ่อกูเป็นทหาร
ไม่รู้ไม่อันนี้กูอ่าน
อันนี้
กูอ่าน
อ๋อโอเคโอเค
ไม่รู้อันนี้ไม่ไม่ได้อาศัย
ตามดวง ว่า
อ๋อไม่รู้ไม่รู้โอเคอ๋อ
ข้อมูลพื้นฐาน
มึงจะมี
รีบกด
ลูกสวยรวยทรัพย์
อุ้ยก็คือกูสวยอันนี้ตรง
จะชอบความเป็นอิสระแก่ตนเองแต่จะติดหนักไปทางดื้อถือตัวมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงไม่ก้มหัวให้ใครง่ายๆอุปนิสัยใจร้อนเพราะว่ามึงเป็นดวงอาทิตย์มึงเออ
ถูกถูกถูก
เอาเอาเอางี้เป็นรวมเป็นคำง่ายๆติดเกม
ใช่เพราะเราสี่สิบ
อุปใส่ดื้อถือตัวหัวเราะ
ไม่ใช่ยืด
อุ๊ยและอีทีนมีดวงมหาจักรค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
มหาจักรนะมหาจักรมันจะหมายถึง เรื่องการความสำเร็จอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
อืม
แล้วเมื่อไหร่อ่ะได้บอกปะ
ดาวมหาจักร ก็คือมันจะเป็นดาวที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแสดงว่ามึงอ่ะอนาคตมึงจะเจริญแน่
จริงเหรอไอ้
เอาอ่ะ
ๆจะร่ำรวยยิ่งใหญ่
เหี้ยเมื่อไหร่อ่ะ นานปะอีกนานปะ
ฟัง ฟังก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ดาวเสาร์เป็นมหาจักรเขาบอกว่ามึงจะมีทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยแต่ว่าต้องรู้จักเก็บออม
อุ้ยเมื่อไหร่อ่ะ อ๋อโอเค
อะไรปิ่น ไม่ทานปิ่น โอเค
อันนี้คือคุยกับ อันนี้ปะ
อันนี้คือคุย
คุยกับเพื่อนคุย
เผื่อเทพ
กับแม่ซื้อเหรอ
กับเพื่อน คุยกับเพื่อน
คุยกับเวเทพ
สื่อสารเทพว่ะไอ้เหี้ย
เอามาในอนาคตมึงอาจจะเป็นผู้
อันนี้มาจากไหน
ในอนาคตอะ มึงเป็นผู้เชี่ยวชาญแน่ๆด้านที่มึงทำอยู่
เย็ดเท่เปิดเอกเปิด
จริงๆแต่ว่าขอแค่อย่างเดียวมึงต้องขยัน
เออเออ อุ้ยอันนี้
อุ๊ยไอ้เหี้ย
มึงประสบความสำเร็จแน่ๆมึงต้อง
อาจจะ
สวยละ
ขยัน
อาจจะอาจจะอาจจะไม่ว่ะเป็น กูสงสัยว่าที่มึงดูเนี่ยมันคือเกี่ยวกับอะไรคือหกเดือนหนึ่งปีหรือว่าภาพรวมหรืออะไรกูยังไม่เข้าใจเลย
ในอนาคตอันไกล
มันไกลด้วยเหรอ
ใช่ต่อไปมึงมีอุจจาวิราช
แปลกๆชื่อแปลกๆแต่ว่าเตราชอุบาทเหรออุจาด
อะไรลีลาดนะ
เอาง่ายๆนะในตระกูลมึงนะ ถ้าในตระกูลมึงอ่ะไม่มีคนที่สร้างชื่อเสียงให้มึง มึงจะเป็นคนแรกที่ทำให้
เอาว่า
ตระกูล มีชื่อเสียง
ตัวดารา ก็ถูกก็ตรงนะเพราะเขาเป็นดาราอยู่แล้ว
อืมก็จริง
มึงจะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีอำนาจมีทรัพย์สินแล้วก็เป็นที่รักใคร่
โอ้โห อีกนานไหมเนี่ย
และจะร่ำรวย
อีกนานไหม
ไม่รู้ไม่รู้แต่ในอนาคตเป็นแน่
ไม่แต่แต่ แม่หมอบอกว่าต้องขยันไงเมื่อกี้
โอ้โหอันนี้ยากเลย
อุ๊ยทีมึงดีมากว่ะมึงเป็นคนแรกเลยนะเว้ยที่กูดูให้อ่ะ
เอาวะเอาวะ
แล้วมึงมีทุกอย่าง
จริงเหรอ
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องอยากได้
คือดวงแบบ
ราชาโชค
มันพูดอะไรของมันวะล้างโลกเหรอ่ะ
ลาภโชควะ
ราชาโชคราชาโชคนี่ไม่
อ๋อ
ไม่ใช่สักอย่าง
เคยได้ยิน มันคือโชคของราชา
เออเออเออคือกูจะได้เป็นกษัตริย์เหรอเพน
เฮ้ยราชการต่อไป
อุ้ย
ราชการ
ไอ้เหี้ย
ราชการ
ก็คือมันจะเป็นที่นิยมเป็นเสน่ห์ดึงดูดแต่มีสติปัญญาดี
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ตรงปะเนี่ยหมอคนเนี้ย
ว้ายกูเปิดเว็บอื่นมา
เฮ้ยเฮ้ยหมอทำไมมีเว็บอื่นเว็บอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูก็ยังแปลไม่แม่นเนาะ เอาเป็นว่ามึงทำอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจา มึงสำเร็จหมด มึงไปเถียงใครมึงชนะหมด
ไหนเริ่มเลย
ยกเว้นพี่หนุ่มหรือเปล่า
เหมือนจะไม่ตรง
ไม่ต้องหรอ
หัวเราะ
แล้วมึงมีดาวอังคารเขาบอกดาวอังคารเนี่ยผู้นั้นจะหาทรัพย์ได้ยากและเป็นผู้รับใช้
แล้วไหนเมื่อกี้ยังบอกยังจะเป็นคนรวยอยู่เลย
มึงเข้าใจไหมว่าอันนี้มันคือสิ่งที่มึงต้องระวังไงนึกออกปะ
ทำไมย้อนแย้ง
มีทรัพย์เก็บไม่อยู่บริวารมักหนีห่างพวกพ้องจะเป็นศัตรูถ้ามึงระวังตัวมันก็จะไม่เกิดขึ้นไง
กู เออ
ข้างหลังข้างหลังตัว
ระวังเรื่องอะไรอ่ะ
แคสดี้
ก็เรื่องแบบเรื่องแบบ เรื่องการใช้จ่ายเงินอะไรอย่างเงี้ยมึงหาทรัพย์ได้ยากมึงก็ต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ย
แป้งแป้ง
แล้วไหนตอนแรกบอกว่ากู
ยิงหน่อยเพื่อน
หาได้ไว คือต้องเชื่อไหนแล้วกูเริ่มงงละ
มึงมึงเข้าใจบอกว่ามึงมีอย่างนี้แบบว่าอารมณ์เหมือนแบบมึงคุณสมบัติมึงเป็นคนอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงก็ต้องมีข้อควรระวังด้วยว่าเออมึงอย่าแบบว่าเออ
เออ อ๋อดาบสองคมเงี้ยเหรอ
ดักไว้ดักไว้ แต่ว่าทีมเป็นคนดีมีดวงตีโกน
หาดวงตรีโกณคือฉลาดปะดวง
ฮะ
ตรีโกณมิติหรือเปล่าเก่งเลข
คนฉลาดมากกว่าปะ
<laughs> ก็คือจะเก่งเลยไม่ใช่ค่ะอีเนี่ย
<laughs> ขอยืมหน่อย
มึงจะแบบว่ามี
น้ำ
ไหน
คนคอยให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเวลาเป็นตกทุกข์ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีสามเสาหลักอันเนี้ยค้ำจุนมึงไว้อยู่
อยู่เนี่ยค่ะ เออ เฮ้ยแต่กูรู้สึกอย่างนี้จริงนะเว้ย
อืม
แบบคือมึงมึงจะไม่ได้ลำบากคือต่อให้มึงลำบากมันก็จะมีคนยื่นมือมาช่วยมึงอยู่ดีอะซึ่งอีทีนเป็นคนที่แปลกมากนะ
ไอ้เหี้ย
เอา
ดวงกูอะไม่มีอะไรเลยคือกูให้เฮียดูให้ใช่ไหมเฮียบอกว่าบ้านมึงจนใช่ไหม <laughs> ค่ะอะไรอย่างเงี้ย รู้ก็ไม่มีใช่ไหม แบบว่าเขาเรียกว่าไงพรแสวงก็ไม่มี
เฮ้ยอะไรฉลาดขนาดนี้
พรสวรรค์ก็ไม่มี
จริง
ใครคะขอใครคนต่อไปค่ะ
อืม
กูไม่รู้เวลาเกิดตัวเองแบบหลักนาทีอะ รู้แค่
ประมาณได้ไหม
บ่ายสอง
ไปสองอย่างนั้นเหรอวันที่ไหนนะ
ไม่เอาจริง
อุ้ยมันจะไม่ได้กับเพื่อนไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่าไปดูกับมันแป้ง
อุ้ย <laughs>
แป้งเกิดวันที่อะไร วันที่สามสามมกรา
สิบสี่สิบสี่ สิบสามแล้ว
สิบสามมกรา
สิบสี่มกราสิบสี่มกรา
ผิดหมดเลย
ไปสองรอไปสองเป้นะทำนายตึ้ง
เฮ้ยทำไมมีทำงานมีตึ้ง
แล้ว
ทำไมมีตึ้งด้วยอะ
<laughs> เปิดเว็บไหนเนี่ย
อีแป้งพูดอะไรเฮ้ยไม่ใช่อีห่ามึงพูดอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
แป้งอย่าลบหลู่เพื่อนกูได้ปะ
บ่ายสองสิบสี่มกราเออ
มึงอยู่ลัคนา
เออไม่ถึง กูลืมเลย
เออกูอยากรู้มากลัคนาอะไรกูชอบแบบสลับไปมา
มึงอยู่ลัคนาราศีตุลนะ
ฮะ
ช็อกเหมือนกันไม่คิดว่าจะไปตรงนั้นเลยจริงเหรอเบน
ช็อกเลยดิ
จริงมึงอยู่ลัคนาราศีตุล
ทำไมไปตุลแล้ววะ
เปลี่ยนเป็นตัว
ก็มึงอยู่ตุลจริงๆแป้ง
โอเคโอเคไม่ไม่ ไม่ไม่สงสัยไม่สงสัยโอเค
มันจะอิงกับเวลาเกิดแบบเก้าโมงถึงเที่ยงเงี้ยมึงจะราศีนี้แต่ถ้ามึงเกิดเที่ยงไปเนี้ยมึงจะมันจะสับไปเลยอะเนกอะปะ
อ่าอ่าคือเป็นเวลาเกิดโอเค
เอ้ยกูเอาใหม่ดีกว่าดูในนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มันต้องดูเองอะ
อันนี้ดูยังไงเปิดเว็บป่ะเบน
<laughs> เดี๋ยวนะนี่คือติดต่อกับอ่ะแบบ ติดต่อสื่อสารอยู่หรือว่าเน็ตมันกากหรือว่าอะไร
ว่า คือมันมีมันเป็นแอปมันเป็นแอป แต่ว่ามันเป็นแอปที่มันจะขึ้นวงล้อมาแล้วมึงต้องอ่านเอง นึกออกปะมันก็ว่าอยู่ที่มึงจะอ่านได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งกูกำลังเรียนอยู่
เอามึงอ่านได้ปะ อ๋อก็แปลว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะดีอย่างงี้
ระดับกูไอที
เป็นหมอดูฝึกหัด เทนนีเทนนี
ใช่ แป้งเปลี่ยนนะเอาเปลี่ยนนะ
ฮะคืออะไรอะแค่คือเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาเกิดเหรอหรืออะไร
ผิดผิดผิดเว็บแรกมันไม่น่าเชื่อถือ
อ๋อได้ได้ได้
แล้วมึงรู้ได้ไงแบบนี้ให้เฉย
เพราะว่า กูเช็คมาสามเว็บละอีกสองเว็บมันตรงกันอีกอันหนึ่งมันแปลกๆโอเค
แล้วดวงกูถูกไปเนี่ยเบน
ถือว่าตามหลักวิทย์เหมือนกันนะเป็นเป็นหมอตามหลักวิทย์คืออ้างอิงอะไรต้องแบบ
ถูกถูก มึงเป็นคนงานราศีพฤษภตึง
หา ชอบกว่าเดิมตอนแรกอยู่ตุลสามวิกูอยู่ตุลได้สามวิ
มึงเป็นคนลัคนาราศีพฤษภ
โอเคโอเค แล้วทำไมของกูสั้นจังอะของไอทีอย่างยาวอะกูเลยรู้ว่ากูอยู่สองราศีเองอะ
แบบนึง
ของกูเล่นสองเกมอ่ะ ยังยังทำนายไม่จบเลย
ของอีแป้งจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
สั้นเกิน
แบบนึงแบบนึง อ่ะแล้วแป้งเนี่ยมีดาว ดาวเสาร์เป็นตานุเศษตานุเศษหมายถึงตัวตนเราเป็นคนยังไงแป้งนะ ยึดมั่นเด็ดเดี่ยว
โอเคโอเค
เออ
อดทนต่อการรอคอย เป็นคนที่มี
เด็ดเดี่ยวเด็ดคนเดียว
ถี่ถ้วนรอบคอบ คิดการสิ่งใดมักทบทวนไตร่ตรองหรือตัดสินใจช้าแต่ว่ามันเป็น
จริงๆนี่เห็นด้วยอย่างตอนสองแผนอะไรเงี้ย
เออการแบบ ตกตะกอนอะไรเงี้ยของปิดแหละของแป้งแล้วมีความอุตสาหะมานะพยายามแป้งอ่ะ
อืม
มีจิตใจที่รักสงบใจเย็นไม่หวั่นไหวง่าย
เออ
ใจเย็นจะเริ่มช้าๆดีดาดีดาดา
ๆเคร่งขรึม แล้วก็ มึงเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้ดี
อ๋อ
มึงอ่ะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าเพื่อนกู
แต่เพื่อนน้อยพวกเนี้ยเป็นเพื่อนตายหมดเลย
เย็นเท่แต่กูขอเป็นเพื่อนกินนะบ้างกูไม่อยาก
เราตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลยเหรอ
กูไม่อยาก
แล้วเพื่อน
งั้นก็ไม่มีเพื่อน
ตาย
เราจะตายเมื่อไหร่
แล้วดิ
เป็นเพื่อนตายหมายถึงว่า
มึง
แล้วก็มึงอ่ะเป็นคนที่มีความเข้าใจที่ช้านะแต่พอจำได้อ่ะมันจะจดจำแม่นและลึกซึ้งไปเลย
ก็ อ้าว ว่าเพื่อนกูทำไม มึงก็เข้าได้ไง
เออ
เก็บความลับได้ดีเยี่ยม
เนี่ย
ยืนไม่ได้เลยว่ะ
ถ่อมตัว
ทำไมกูไปไม่ทันอ่ะ
พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีไม่ชอบเอาเปรียบแต่ก็ไม่ยอมเสียเปรียบ จะมีความวิตกกังวลนิดนึงแล้วก็มักจะจดจำฝังใจว่าใครทำอะไรกับเราไว้อะไรเงี้ย
อุ๊ย
เป็นคนช่างระแวงนี่เป็นคนช่างสงสัยแล้วก็ขี้ระแวง
ไม่ดูไม่ดู
อืม
ไม่ไว้ใจใครง่ายๆแล้วก็ไม่มึงไม่ชอบเสี่ยง ทำการใดต้องหวังผลได้ ได้แน่นอนอ่ะ ไม่ชอบความหรูหราความอึกทึกครึกโครม นิยมของเก่า มีความคิดเพื่อตัวเองก่อน
อ๋อโอเคโอเค มึงคือดวงกูดูแบบสมถะแบบอันนี้มากคือดวงไอทีนติดแกมดารามาก
ว้ายดาวเสาร์ไงดาวเสาร์ดาวเสาร์
โอเคโอเค
แล้วก็มึงอ่ะเป็นคนที่มีปัญญาดีวาสนาดี
เอ้า
อืม
เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วไหนตอนแรกบอกอีแปมพัฒนาการช้า
ไม่ใช่
มันบอกว่ากูทำความเข้าใจช้า
อ๋อ
แต่จำนานอะไรวะ
อ๋อโอเค
พัฒนาการช้านี่ไม่ใช่แล้ว นี่เป็นเป็นหมอเด็กหรือเปล่าหรือหมอดู
อุ๊ยโอเคอีแป้งมึงเหมือนกูไม่มีอะไรเลยคือมึงไม่มีมึงไม่มีเกษตรเหมือน
อุ๊ยอะไรอะ
เดี๋ยวสรุปเกษตรแปลว่าอะไรนะกูลืมไปแล้ว
เหมือนเหมือน
คือแบบ
ตอนนั้นเมื่อ
เกษตรตัวตนที่มึงเกิดมามึงได้อะไรมาบ้างอะหรอกปะพื้นฐานครอบครัวเอาง่าย
ไม่ได้เลยเลยนะ
ก็แสดงว่ากลัวไม่ได้อะไรติดตัวมาเลย
เฮ้ย
ๆไม่มีมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเออเออแต่มึงมีราชาโชคค่ะ
อุ๊ย
และมึง
เออ
มีดาวพฤหัสเป็นราชาโชค
เออ
ราชาโชคนะคะเหมือนเดิมโชคของราชา
เหมือนเดิมในหลวงของไอเทียนะ
เขาบอกว่า มึงอ่ะจะเป็นคนที่ คือครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามอ่ะจะเอ็นดูรักใคร่แล้วก็เมตตามึง จะแบบให้ความช่วยเหลือมึงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อ้าว
ก็คืออีแป้งเป็นเด็กครูว่างั้นเถอะ
และ
เออ
และมึงจะเป็น
แป้ง
เพื่อนเกลียดอะเนี่ย
ผู้ที่มีความสุขมากในอนาคต
อุ๊ย
เพราะอะไรเพราะอะไรมีผัว
หรือเปล่าใช่ไหม
เฮ้ ย
หรือว่ามีความสุขที่ตัวเอง
เป็นไปได้
คือมึงอันที่กูดูมันเป็นอนาคตภาพรวมอันไกลโพ้นเลย ต้องใช้เวลา
อีกยี่สิบปี
สิ่งที่เป็นนิดนะคะ ดาวเสาร์ของแป้งเนี่ยเป็นมิตรใช้จ่ายเก่ง
เออตามไป
ฮะ
อุ๊ย
ผิดแล้วเป็น
<laughs>
มึงเป็นคนใช้จ่ายเก่งไหม
ผิดแล้วผิดแล้วอันนี้ผิดละ
ไม่ค่อยนะ
ฮิวอยู่แป้งฮิวอยู่
ในอนาคตอันใกล้อันไกลแป้งอะกูจะอ่านตรงเลยนะผู้นั้นใช้จ่ายเก่งพึ่งพาญาติมิได้
เบนซ์ไหนมึงบอกมึงดูเองไงอ่านอ่านตรงคืออะไร
และ
อีเบนซ์
อะไรนะ
ไหนมึงบอกมึงดูเองไงอ่านตรงคืออะไร
เอ้ยกูอ่านตรงๆเลย แล้วก็จะถูกใส่ความหรือเข้าใจผิดนะให้ระวังอาจจะเสียทรัพย์บ่อยเพราะว่าญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ระวังไว้
ไอ้ป้องจะบอกไอ้ป้องขโมยเงินกินแป้ง
อารมณ์แบบว่า เหมือนแบบ
เติมเกม
อาจจะเป็นป้าข้างบ้านเฮ้ยแบบแป้งกลับมาบ้านรวยเลยขอยืมตังค์อะไรอย่างเงี้ยมึงก็ไม่อยากให้ยืมเพราะมึงรู้แล้วว่า
อ๋อเข้าใจเพราะว่าอาจารย์เบนเตือนมาแล้ว
เขาจะทำให้เสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเหมือนดวงทุกคนมันย้อนแย้งกันไปหมดเลยนะว่าไหม
มึง
ชีวิตคนมันก็งี้แหละ
<laughs> งงงนิดหน่อยแต่ว่าไปเทรนนีไปเทรนนี
แล้วเขาบอก ไปเทนนีมึงให้ใจเย็นอ่ะน้ำของแป้งจบแล้วก็นั่นแหละเป็นคนดีตามพื้นดวงคือแป้งเป็นคนดีอยู่แล้ว
องค์ ครับผม เออแป้งเป็นคนดีเหรอวะนี่แป้งเป็นคนดีเหรอ
เป็นคดีแบบเป็นตัว
ไม่ <laughs> ไม่ถึงว่าแป้งก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทอยู่แล้ว
วะ
เอ้า
น้ำวันที่เท่าไหร่เอ่ย
อืม สิบสามจ้า
เดือน
ชื่อน้ำไงเบนชื่อน้ำอ่ะกูใบกูใบ
ชื่อน้ำอาบายบาย
สิบสามสิบสาม
มีนาคม
อุ้ยเกือบถูก
ไอ้เหี้ย
ผิดได้ยังไงวะกูอยากรู้
อาจจะ
กุมภาพันธ์ เหรอ
ธันวาหรือเปล่าธันวาหรือเปล่า
จริง
น้ำน้อยอะไร
กูไม่รู้
เบน
นะ
ชื่อน้ำไงเบนชื่อ
กูเกิดกรกฎาหน้า
กุมภา
น้ำไง
ฝน
หรือเปล่าน้ำตาคนอกหักวันวาเลนไทน์
หน้าฝนนะเบนไม่
กุมภาพันธ์เหรอกู
เทศกาล
เป็นไร
ไม่รู้
อะไรเทศกาลอะไรเบนหยุดยาวสิบสามสิบสี่สิบห้า
วันแม่หรือเปล่า
ลอยกระทงเหรอ
มึงเบนไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วอะ
แต่เพื่อนมึงชื่อ
เบน
อีน้ำเกิดสิบ
น้ำ
ไม่ใช่คน
สามเม
เบน
ไทยแล้ว
ษาเหรอ
ใช
อีน้ำเกิดสิบสามเมษาเหรอ
่
ค่ะ
จริงเหรอ
โอ้มันผิด
ค่ะ
เวลาเวลา
ยังไงวะกูอยากรู้
แปดโมงยี่สิบสองค่ะ
โอ้โหเป๊ะมาก
อุ๊ยอีเหี้ยหมอเก่งจัง
เอาไอ้เหี้ย สงสารแม่อะไอ้สัตว์ตื่นแต่เช้า
พฤหัสอะน้ำมึงมีดาวพฤหัสเป็นตานุเศษนะ
โอ้ยไม่ได้อยู่แล้วไม่ได้ กูตายนี่แหละ
ดาวเดียวกับอีทีนเลย คืออันนี้คือตัวตนของมึงนะมึงจะเป็นคนแบบ รักสงบ <coughs> สุภาพอ่อนน้อมอารมณ์อ่อนไหวอะไรอย่างงี้เก็บความรู้สึกได้ดี
เอาไว้ชื่อน้ำหรือเปล่า
ชอบการศึกษาค้นคว้าพูดจามีหลักการชอบแนะนำสั่งสอนแล้วก็ปลอบโยนผู้อื่น
อันนี้พอว่าชื่อน้ำ ฮะ มึงดูผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริงๆมึงลัคนาราศีเมษนะเอ้ยอีนี่ตรงเว้ย
ค่ะ
ไอโซคอนฟิว
ใช่ไหม
เพราะเกิดเช้าไงเลยไม่เคลื่อนเยอะ
เกี่ยวเหรอ
เอออุ๊ย อีน้ำมีความรู้
จริง
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
อีน้ำมีความรู้
ไหนน้ำดูให้เป็นดิ
ดูไม่ได้
อี
แล้วหมอเบนเงียบเลยกำลังสื่อสารอยู่
สื่อสารกับองค์ท่าน
สื่อสารกับดวงดาว
สื่อสารกับองค์ท่านและชาญยา
ในอนาคตนะน้ำมึงจะมีเกียรติมีอำนาจ
อืม
ถ้ามึงยังทำงานข้าราชการอยู่นะ
อืม
เจ็ดไป
อืม
เป็นเมียผอ
ถ้ามึง <laughs> เออ
โคตรโดไอ้เหี้ยโดจา
โอ้ยอีน้ำมึงเหมือนกูเลย อีน้ำ มึงเหมือนกูเลยมึง
เหมือนยังไงคะ
อาภัพคู่ครองถึงมีก็หาดีไม่ได้
อุ๊ยแสดงว่าของ
น้ำ
แสดงว่าของกูยังมีโอกาสเหรอ
ใช่แค่
ของมึงยังมีอะแป้งแต่ของกูแบบหายากแล้วว่า
มึงมีมึงมีดาวมึงมีดาวอุด
ดาเมจไปสามเท่าของกูอะนะ
อุทยาน
ดวงอุด
คืออะไร
อุตรดิตถ์
ไม่ใช่อุดอุจจาระอะไรนะ
หมอ
คืออะไรอะ
ดาวอุดอะคือดาวสูงสุดยิ่งใหญ่ ดาวอุดคือจุดสูงสุดในท้องฟ้า
ว้าว ว้า
เออ
ว
ก็คือเป็นดวงดาวที่มีอำนาจความร้อนความสว่างความรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าให้คุณก็ให้ทุนที่แรงมากถ้าให้โทษก็ให้โทษที่แรงมากเลย
อุ้ย
คือสุดๆแล้วอีน้ำมีดาวศุกร์เป็น
อืม
ดวงอุดค่ะ
มันจะยังไง
ดาวศุกร์นะคะจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมีความรู้จะมีแบบเขาบอกว่ามีกิริยาวาจาสุภาพ มีจิตใจเมตตากรุณาและอายุจะยืน
ให้เพื่อนไปหมดนะน้
อายุยืนแต่ไม่มีผัวเนาะ
ไม่เราทุกอย่างที่เป็นพูดมามันแบบอุ๊ยจะรวยมากจะมีความสุขแล้วแบบกำลังดีใจดีใจอ่ะแล้วมันบอกว่าในอนาคตก็แบบอ๋อโอเค
ยังไม่ใช่ตอนนี้
มันก็จะอ๋อได้เออยังดียังดียังดี
อุ้ยซึ่งอีน้ำแบบมันมันนั่นอีกแล้วอะอะดวงดวงนิดมึงนะของต่ำมึงนะต้องระวังนะ
อืม
มึงจะเป็นคนทุศีลเขาบอกเลย
อืม
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เป็นคนทุศีล
คืออะไรอ่ะ
มีทำผิดศีลในอนาคตระวังไว้ให้ดี
ฮะ ทำอะไรดื่มเหล้าเหรอเพราะตอนนี้ยังไม่ดื่ม
ไม่รู้แล้วมึงก็อ่ะจะใช้เงินเก่งนะในอนาคตนะ
อ๋ออันนี้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ญาติอาจจะนำพาเรื่องไม่ดีมาให้ให้ระวัง
อุ้ยโอเคกูตัดญาติ
ขาดผู้สืบเชื้อสายขาดผู้สืบเชื้อสายมันแบบ
คน
น่าเศร้าอ่ะเพราะว่ามึงหาผัวไม่ได้ไงมึงไม่มีคู่ไงมึงก็เลยไม่มีผู้สืบเชื้อสาย
อะไรอ่ะ
แต่ทางนี้ทางนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราโอเคป่ะอันนี้เป็นแค่พื้นดวงมันเปลี่ยนดวงมันเปลี่ยนได้มึงดูปีหน้าอาจจะเปลี่ยนก็ได้ตำแหน่งดาวอะไรมันเปลี่ยนเฮ้ยอย่า
เออ
ขออย่า
ขอ
เออ
ขออย่ายอม
อย่ายอมแพ้
เดี๋ยวทำไมปีหน้าถึงเปลี่ยน
แพ้
แต่
ไหนเมื่อมันบอกว่าอนาคตอันไกล
หมออย่าขำหมอเยือกเย็นหน่อย
หมอ
หมอขำเสียทรงเลย
หมอ
กู เรียนมากี่อันเองอีเหี้ยนี่ก็ เนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่เอาง่ายคือ เราจะ happy มีความสุขกับทุกคนนะ
อือหือ
ขอให้เชื่ออย่างนั้น
เออ
ฮะ
อีนี่สงสัยในหมอฮะฮะอยู่นั่น